สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เฮามาหาแม่โหลแม่โหลอยู่บ่ล่ะ เอาบ่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีเด้อพ่อเด้อแม่โหลสวัสดีค่ะ
เอาจังสีตาธรรมชาติดี
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะกราบสวัสดีนะคะ คุณแม่
จ้า
เป็นจังไดแม่ ข้าวสารเฮา
ก็คือเก่านั่นล่ะกะโตเก่านั่นล่ะ
ฮะเอาข้าเจ้าอันตัวเก้าคือตัวใดบัดนี้
เอ้ามือมาที่แรกเลยก็ให้สี่หนึ่งกับสี่สามนั่นดิ
สี่หนึ่งกับสี่สาม
จ้า
สี่หนึ่งกับสี่สามแม่นบ่มือนั่น
แมน
เอาแล้วอันนั้นเด้นี่แม่ได้ฝันบ่
ฟันอยู่หัก
ห้าก้อนนั่นฝันอันฝันไปแล้วตีไปแล้ว
ตีไปแล้วแต่งวดแรกอ่ะ
ห้าก้อนฝันว่าจะได้ก็คือแม่งัว
ฝันว่าเขาเอางัวมาให้สามตัว
งัวสามตัวเนาะ
เออก็ฝันว่าเขาเอาลูกมาไว้เฮียน
ค่ะ
ก็เลยตีสี่หนึ่งสี่สาม
ค่ะ ค่ะสี่หนึ่งสี่สาม
จ้า
เกี่ยวกับงัวกับอันเด็กหน่อย
จ้า
เป็นสี่หนึ่งกับสี่สามเนาะค่ะเนาะอันบัดนี้ว่าสิถามเลขอันนั้นได้แม่
นี่หยัง
เอากะที่ว่าอัน
บ่บ้านนี้เพิ่นให้มาแต่โดนหน
ว่าสิสางประตูคอกประตูโค้งหัน
เพิ่นให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว เอาตัวได้แม่
ให้มาล่ะ ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าโอ้คือโชคดีแท้ค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยฟังบ่ทัน
แสดงว่าได้มาตะดุนบ่นี่
โดนแล้ว
โอ้ที่แรกแม่บอกว่าก้อนเลขออกเนาะแม่นบ่
แมน
ก้อนเลขออกแล้วตอนเช้าผู้เทือผัดว่ามื่อนี้ได้ก้อนเนาะโอ้ใช่แล้ว
เพิ่นให้มาหลายหลายมือแล้วค่ะเพราะท่านเอาไปซื้ออยู่
โอ้
ห้าเจ็ดเก้า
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 โอ้พระอาจารย์อันเพิ่นสิสร้างอีหยังเกาะบอกให้แฟนคลับฟังเนี่ย
สร้าง ประตูโค้ง
สร้างประตูโค้งโอ้เพิ่นสิสร้างประตูโค้งค่ะท่านผู้ชม
สร้างประตูโค้ง
เพราะว่าเพิ่นงวดงวดที่แล้วเพิ่นใหายมาแล้วแมันบ่
งวดงวดนี้ล่ะเพิ่นให้นั่นน่ะหา
งวดที่แล้วที่แม่ งวดที่แล้วคือเลขมันเข่า
เอองวดมันเข้า
ตอนงวดที่แล้วแม่บอกว่าเพิ่นมานอนอยู่สองคืนเพิ่นกะใหายเลขเลย
งวดนี้เพิ่น ให้ แปดเจ็ดนะ
ใหายแปดเจ็ดเลย
งวดนี้เพิ่นให้
งวดนี้เพิ่นก็ให้อีก
ห้าห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าค่ะท่านผู้ชมห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าเนาะอ้าวเลขงามอยู่ต้นนี่ห้าเจ็ดเก้า
แอน เก้า ว่าบ่พื้นเด็กนี่มันฝันหลายเด้
บ่ บัดนี้บัดนี้แม่แม่มัก มักตัวเลขฝันแม่สี่หนึ่งสี่สามบ่
บาท เลขฝันฝันเถียวรุ่นเนี่ยก็ฝันว่าเขา เบิ่งใบอันลอตเตอรี่น้ำเขาก็มีเลขเกตหนึ่งหนึ่ง
ครับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เบิ่งน้ำเลขน้อยในพดหาสองโอ้สองหาหาสองได้เบิ่งสองใบ
ค่ะ
เห็นไหมว่าสิซื้อเกตหนึ่งหนึ่งได้เดี๋ยวนี้เลขนะ
คุณแม่มาเก็ตหนึ่งหนึ่งบ่ครับ
โอ้สิ
เกตหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งก็สิมักคือกัน
มาคือกัน <laughs> มันฝันเนาะ
โอ้ แม่ฝันมาจากไหน
แต่ฝันว่าได้เบิ่งลอตเตอรี่น้ำเขานี่ล่ะ
โอ้ฝันเห็นลอตเตอรี่
อืมน้ำพอยี่ยั่วเบิ่งน้ำพอยี่ยั่ว
อ๋ออันนี้ก็เป็นความฝันอีก
เป็นความฝันอีกฝันไหมฝันทั้งสองสามคืนหัน
ฝันใหม่บ่นี่
ครับ
เอาเว้าเว้าให้ฟังใหม่ก็ดูแม่ความฝัน
นี่ล่ะ ความฝันฝันว่า ขอเบิ่งลอตเตอรี่น้ำพอยี่ยั่ว
ค่ะ
เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งมันเห็นตัวเลขแล้วเกตหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
บาทที่นี่ก็เลยพอย้อยมาให้เบิ่งน้ำแหน่เพิ่นได้เดขึ้นให้เบิ่งอย่างสี่ก็เลยเบิ่ง เกตหนึ่งหนึ่งบาทนี้
ค่ะ
ก็มีเด็กหน่อยผู้หนึ่ง ก็ถือไปลอตเตอรี่คือกันบักดามาให้แม่เบิ่งน้ำแหน่
ค่ะ ค่ะ
มันก็บ่อยากให้เบิ่งเลยอ่อยเอาย่องเอามันจังให้เบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นบ่ใครเบิ่งกับเพิ่นเสี่ยงไว้บ่ครับ
เบิ่งแล้วผลมีเลข มีเลขหาสองสองหานะน้ำใบแห่งเลขหน่อยนะ
ครับ
อื
เท่านี้ล่ะ
ม เจ็ดหนึ่งหนึ่งกับหาสองสองหา
สองหาแมน
แม่นบ่ แล้วก็บัดนี้ของพระอาจารย์ไหมาที่ว่าเพิ่นสิสร้างประตูโค้งนี่
หาเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าเอาท่านผู้ชม
หลายตัว
บ่หลายดอกครับ
ถามว่าหลายบอกะลองพิจารณาเบิ่งนะแม่เนาะ
เลขหลายตัว จ้า
เฮาก็บ่ฮู้ว่าตัวใดสิออกเนาะ
แมน
แม่มักที่สุดเด้ออ่ะ
กับ ว่าสิซื้อมากเจ็ดหนึ่งเนี่ยล่ะเลขนะ
ตัวที่มักที่สุดคือเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
อืม
เจ็ดหนึ่งกับอัน เจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดมาใส่แม่
เจ็ดแปดเลขพี่ตายหรอก
แปด แปดเจ็ดออกไปแล้วเอาเจ็ดแปดมาบัดนี้
เพราะว่าเลขพี่ตายอัน
โอ้
ห้าเจ็ดแปด เลขในถูกก็ศูนย์หกสามมันหลายตัวเลขนะ
ครับ
งวดนี้
คุณแม่ได้มาหลายตัวเนาะครับเนาะ
ได้มาหลายตัวแต่ว่าหันจักที่ซื้อตัวใดที่แน่ๆคือเจ็ดหนึ่งหนึ่งนี่แหละ
ครับ
อ๋อเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อืมเจ็ดหนึ่งหนึ่งนี่แหละ
คุณแม่มากที่สุดคือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเนาะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งแต่ว่าสี่หนึ่งก็มากอยู่แต่ว่าก็สิซื้อคือกัน
ครับ
โอ้
ครับ
เอาพิจารณาเบิ่งเนาะ
สี่หนึ่งก็ได้
มักหลายตัวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เว้ามือแรก
อ้าวว่ามีเงินซื้อหรอกว่าหังมากไป
ครับครับ
ธรรมดาแล้วเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าตัวใดมันสิออกเนาะมักบ่สิโตเลยแม่นว่าตอนนี้
เออ เออ เออ
เอ่อสี่หนึ่ง สี่สาม
สี่หนึ่งสี่สาม
สี่หนึ่งสี่สามแล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
สองห้าห้าสองแล้วก็ ห้าเจ็ดเก้าบ่
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชม เป็นตัวเลขที่คุณแม่บอก แต่ว่าหาเจ็ดเก้านี่ ที่หลายคนรอคอยก็คือบอกว่าให้ตามให้แน่ เพราะว่าเป็นตัวเลขของพระอาจารย์อยู่ทางพุ่นทางผู้พุ่นเพิ่นว่าสิเฮ็ดประตูโค้งแม่นบ่คะคุณแม่
จ้ะ
เอาอันนี้ล่ะ มาตามมาหอดมาถึง เพิ่นว่าจังไดแน่อันอัน เลเลขนี่เพิ่นอันนั้น
ก็ ก็มีซ้ำนี่ล่ะ
บ่
มีซ้ำ
อืม เลขนี่เพิ่นอันเพิ่นเฮ็ดพิธีจังไดเอาฮะ
ก็ก็บ่รู้คือกัน
มันเป็นเลข
บ่รู้คือกันหมอง
เลขขันน้ำมนต์บ่คือเลขอีหยังไปจังซี่นะคือเฮาบ่ฮู้เนาะเลยถามเบิ่งซื่อดอกว่า
คันน้ำมุ่น <laughs> สิฟังน้ำวิทยุมื้อเช้ากะ ห้าเจ็ดเก้าคือกันเด้
เอาตัวเดียวกันบ่
แม่ตรงกันเลยบ่ครับ
ตัวเดียวกันเลยจัก
ครับ
คันน้ำมุ่นในอาจารย์ใส่บุนี่
ของพระอาจารย์
อื
เขาเอานี่เท่าไหร่นี่นะ
ม
พระอาจารย์เพิ่นโทรมากะห้าเจ็ดเก้า
วิทยุนี่ ห้าเจ็ดเก้า
อันคนโทรมาบอกแม่นี่คือผู้ใดคะ ผู้เก่าบ่
คือเก่า
ผู้เก่า หลาน
กับผู้เก่านั่นล่ะ
โอ้ โทรมาบอกผู้เก่าที่เด็กมันออกอันเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่นะเนาะ
จ้ะ
มาเฟียพวกไงสองตัวโคโลมาเลยเนาะ
<laughs>
แปดเจ็ดเลยเนาะ
แปดเจ็ด
ครับ
แม่ว่าเพิ่นอยากสางอยากสางประตูโค้งแม่นบ่
สร้างประตูโค้งเขาแม่เพิ่นสร้างแล้วเหรอบอกฮะ
บ่รู้แล้วก็จังว่าถามแม่ก็มีคนทักมาอยู่เพิ่นว่าคันโชคดีก็สิเอ็ดนำอยู่
มันหลายล่ะ อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยว่าให้มาถามแม่เบิ่งก็ดูว่าซั่นเพิ่นบอกไป
อืม
หนูก็เลยว่า ไปถามเพิ่นก่อนมาหาก่อนผัดบ่ทันได้ได้ได้เนาะแม่เนาะ
บ่บ่ทันได้
ค่ะ แสดงว่าเพิ่งได้เนาะ
อันนี้เพิ่นก็ได้แล้ว
อืม
เพิ่นโทรมาจากมือแล้วครับตัวนี้
โอ้ยโดนแล้วแต่หลาย
บ่ครับ
แสดงว่าเฮามาอยู่เฮาบ่ได้แวะเพิ่น
มือแล้วเด้
ครับ
นี่นะ
ผมก็บ่ได้แวะผมมาอยู่มาหา พอ
ย่านแม่
แต่โดนแล้ว
เสี่ยงพออันนี้อยู่ครับ
ย่านแม่บ่ได้เพราะว่าแม่บอกว่า
บ่เพิ่นได้เลขงวดใช่มันมันหลาย
ครับ
<laughs> เจ้าของก็ฝันเพราะเจ้าของ
ฝันดีเนาะ
เออฝันนี่จังสัน
เอาฝันดีเลยเขาเอาอันอันบอกเขาบอกเลขเขาลอตเตอรี่มาให้สิถือว่าบอกดีอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
จังหวานสิจังไรแล้ว
แม่ว่าดีบ่ หนูว่าฝันดีอยู่เด้
ฝันเขาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งนี่แหละ
ค่ะ
ก็อยู่นี่ล่ะนี่อยู่หนทาง
อยู่หนทางเฮานี่บ่เฮือนเฮานะเฮือนเฮานี่บ่
เออ อยู่หนทางนี่แหละ
บัดนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่ก็คะ
หกสิบแปดแล้วล่ะหกสิบแปดปีนี่
คุณแม่หกสิบแปดปีบัดนี้บ้านเลขที่
หกสิบแปด แล้วก็ไปหาหนึ่ง
บ้านเลขที่หาหนึ่ง
จ้ะ
โอ้นะคะท่านผู้ชมบ้านเลขที่
บ้านเลขที่คุณแม่สมาสวยแท้หาหนึ่ง
หาหนึ่ง
<laughs> หาหนึ่งอ่ะหาหนึ่งเนี่ยก็เป็นเลขที่แบบว่า มันดังอยู่ได้ไหม
เจ๊กนะเจ๊กก็ดีได้หาหนึ่ง
<laughs> แม่นบ่
ฮะ
หนาเจ๊กกันน้องไผ่เฮานี่นะ
เรียกว่านาเจ๊ขอกันยังฝันเด้ขอฝันหนึ่งหาสองหมื่นเนาะ
เอกวรรณท่าน
ครับ
เออกระเจ๊กอันคนที่ว่าอันนั่นล่ะ
เออเออ น่ะ
ตรงกันเถอะเนาะ
เอาวัดก้อนก็คือว่าหาหนึ่งวันนี้ก็สิหาหนึ่งอีกว่ะจ้ะ
เอาก็เล่าฝันเขาเจ้าเอาอันนั้นมาให้เนาะ
เอาลอตเตอรี่มาให้เป็น
เอาลอตเตอรี่
เราความฝันให้ฟังครับ
บ่
อันย้ายฝนนั่นแหม่พี่น้องเล่าที่เราไปเอ็ดเฮือนนั่น
อืม
เห็นไหมเราบอกให้ฟัง
แต่ยายสนน่ะเสียชีวิตไปแล้วแม่นบ่
เออตายแล้ว
ครับ
เป็นนั้นพี่น้องทั้งเมียบอกแล้วว่า
อันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน
แล้วว่าพี่น้องทั้งเมียที่เราไปเฮ็ดเฮือนนั่นแหม่ เราก็เลยบอกก็เลยขอบไงว่าอันบอกเจ้าเฮือนน่ะล่ะ
อืม
อันนั้นอันนี้ก็ให้ไปบอกโชคลาภจังซี่นะแม่
อืม
เพิ่นว่ามีผู้หญิงเอามาให้ แต่ว่าเราว่าเราอัน
เอาลอตเตอรี่มาให้
เราฝันสองคืนเลยเนาะเราว่าเนาะ
อันพ่อเขาเกกัน
ครับ
อืม
กับตรงกับบ้านเลขที่แม่พอดีหา
เถอะ
อ๋อ
หนึ่งเพิ่นว่า
อ๋อ
ที่แรกนะเขาเจ้ามาบอก
อืม
ที่แรกเขาเจ้ามาบอกหาหนึ่งบัดนี้อันห้าสองกับว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้และได้แล้วนั่นอันเอานี่แหละที่เจ้าซื้อไว้นั่น
ในความฝันของเพิ่นนะครับ
ในความฝันที่เจ้าซื้อไว้นี่เด้อลอตเตอรี่
อืม เออ
ก็เป็นผู้หญิงเอามาให้เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นว่าบ่ฮู้ไผ แต่หนูคิดว่าเป็นพี่น้องเพิ่นที่เพิ่นเว้าหั่นล่ะเพราะเคยมาหาเพิ่นแต่กูเทือน่ะเป็นผู้หญิงหั่นนะ
อืม อืม
คิดว่าเป็นพี่น้องเพิ่นซื้อคุณยายฝน
แต่ว่า เลขพ่อใหญ่ยุทธนี่กับเขากับเลขยายบ่ถูกโตเลยนะ
ครับ
เอาหูจักแล้วบ่เลขตายุด
หากว่าหนึ่งสี่
ฮะ
ครับ
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
เขาก็ห้องแม่บ่
โอ้ยมันก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่น้องก็จำว่าตัวเดียวกันนั่นแหละเออคันว่าคันว่าเกตหนึ่งก็เข้ากันคือเรา
ครับมันก็ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ ครับ ครับ
อ๋อจ้ะ
หาหนึ่งกับตรงกับบ้านเลขที่คุณแม่
แม่นแม่น
เออ
พอดี
อืม
หาหนึ่ง
ของเพิ่นเพิ่นอันนั้นได้เลขอีหยังก่อเพิ่นบอกว่า
ฮะ เลขคน
เด่นหนึ่งของเพิ่นเพิ่นว่า
เด่นหนึ่ง
ค่ะ เพิ่นว่าเด่นหนึ่ง ของตาหยุดงวดนี่
บอก
หนึ่งหลักสิบเพิ่นว่า แปดหนึ่งสี่เพิ่นว่าเด่นหนึ่งหลักสิบเพิ่นวาจั่งซั่น
แปดหนึ่งสี่แต่ว่าโอ้ยคนซื้อหลายแล้ว
ฮะ คนซื้อไว้แล้วบ่
อืมหากว่าท่านน่ะซื้อน้ำเข้าใจหรอกเลขเจ้าของกับตัวเดียวกันเนาะ
อืม
จะสิซื้อตัวใด
อืม เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะคุณแม่เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่
ถ้ามันเข่าเนาะ
ครับ
หลายๆจ้ะ
อ่า
เราสู้กันฟังเนาะแม่เนาะถูกที่จะว่ากันนะคะท่านผู้ชม กะอยู่ไกลกันอยู่ดอกบ่ไก่คุณแม่แล้วก็บ่ให้คุณแม่ไก่เฮา ปิดผ้าปิดจมูกอยู่ไปใส่มาใส่ ปิดบ่นี่
ปิดอยู่ครับ
เออกะ จังสั้นละถูกต้องแล้ว
แต่ว่าเสียงบ่ค่อยชัดปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อผ้าปิดปากไว้
ชัดอยู่ดอกเนาะแม่เนาะชัดอยู่ดอกได้ยินชัดเจนอยู่สำหรับตัวเลขอ่ะคุณแม่ย้ำให้แน่ตัวใดแน่เกาะ
ของพระอาจารย์นะครับ
นับนับตั้งแต่ตัวแรก
สี่
ตัวแรกมาเลย
สี่หนึ่งสี่สาม
สี่หนึ่งสี่สาม
ประมาณเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ห้าสองสองห้า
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 ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าค่ะท่านผู้ชม
ห้าเจ็ดเก้าของพระอาจารย์วัดป่าเนาะครับเนาะ
จ้ะ
คุณแม่อายุ
หกสิบแปด
หกสิบแปดบ้านเลขที่
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชมอ่ะฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวเลข ของคุณแม่โหล
เป็นตะเขาตรงเนาะคุณยายเนาะเป็นตะเขาหนกนะครับเนาะ
ฮะ เขาจะ ครูจักไร
ครับ
จักพ่อใด
มั่นใจว่าแม่งวันนี้คิดว่าน่าจะเขาบ่
ครับ
เขาว่าตัวใดก็ตัวหนึ่งแหละ
คุณแม่ว่ามั่นใจ
<laughs> มั่นใจค่ะท่านผู้ชม
ต้องเข้า ต้องเข้าละคู่นึงเนาะคุณแม่เนาะ
เออ ต้องเขาคู่หนึ่งให้ได้ละ
ครับ ครับ เพราะว่ามีแต่ตรงกับเด็กดังทั้งหมดเลยเนี่ยที่คุณแม่บอกมา
ฮะ หาเจ็ดเก้ากะบ่แน่ได้เนาะแม่เนาะของพระอาจารย์เพิ่นเคยเขาวังหันแม่
บ่ บ่แน่ อืม
เพราะว่าเพิ่นมานอนสองคืนแล้วบัดนี้เลขเพิ่นกับเขาเพิ่นให้อันแปดเจ็ดด้วยเนาะ
แปดเจ็ด
เพิ่นให้แปดเจ็ดเพราะว่าเลขมันออกเจ็ดแปดเจ็ดแม่นบ่ของเราเขาตรงๆเลยเนาะ
เอาตรงๆเลย
ค่ะ บัดนี้งวดนี้ให้ ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
เอา ท่านผู้ชมค่ะกับพิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณคุณแม่โหลมากๆค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับคุณแม่สวัสดีครับครับ
โบมาหลายย่านแม่ย่าน <laughs> ย่านแม่ย่าน <laughs> ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคือแม่โหลเพิ่นก็บอกตัวเลขแล้วนะคะแล้วก็เว้าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ กะเมื่อนี้กะสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกนะคะท่านผู้ชม ถ้าไพ่มักตัวเลขก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะและดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจไปหาคลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมและขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะจากคลิปนี้หรือว่าอาจจะเป็นคลิปอื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ